Every morning 울린 삐삐삐삐 소리 귀에 윙윙윙 맴도는 나를 재촉하던 모닝콜 없이 일어나 치즈케이크 한입 유리 컵컵컵 한 가득 내린 컵컵.
สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมา react อีกแล้วนะคะ รอบนี้ก็คือเสื้อสีชมพู นั่นก็คือด้อมของโซนนั่นเองค่ะ รอบนี้พี่แท comeback แล้ว แต่ว่า comeback เป็นแค่ซิงเกิลนะไม่ใช่อัลบั้มเสียดายอ่ะ เพราะว่ารูปแบบของเซตเนี้ยของ Weekend อ่ะดีดีทุกเซตเลยชอบมากแบบพี่แทห่างหายไปกับเซตแนวแบบสดใสสดใสอ่ะนานมาก ตั้งแต่ เพลง Why Happy นี้ก็สดใสแต่มันก็แบบไม่ได้มีท่าเต้นอะไรไงแต่เนี้ยเลยกงเลยกงแต่อันนี้ก็คือแบบว่า มีเต้นโอ้แล้ว MV ก็แบบสีแบบว่าน่ารักอะสดใสนั่นแหละ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่านะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือเตรียมบงมาแล้ว เรียบร้อยแต่ไม่ได้ใส่พานอยากไปคอนเสิร์ตแต่ที่บงก็ติดว่ายุนอานะจริงๆที่แบบเป็น main ยุนอาแต่เหนือ main ก็คือพี่แทงงงมากอยู่ๆก็แบบอ้าวพี่แทเหนือ main เฉยโอเค ไปดูกันเลยดีกว่า
ทำไมต้องจุดสามจุดอ่ะ ทำไมต้องจุดสามจุดแต่ก็นั่นแหละ อ๋อ ชอบเซตนี้มากเลยอะพี่แทเหมือนบาร์บี้มาก ก็คือขาวเหมือนกระดาษเหมือนบาร์บี้เลย อืม เอออันเนี้ยมีคนบอกว่าถ้าเหมือนเพลง Holiday ก็จริง แล้วมีคนบอกว่าแดนเซอร์อะ นับได้8คนรวมพี่แทเป็น9คน เนี่ย โอที่9อ่ะ อ๋อ MV ชมพูชมพู เซตนี้ก็ดีเหมือนแบบเป็นชุดเทนนิสหรือเปล่าไม่รู้คิดเอง เอ้ยมีแรปเว้ย เพิ่งเดบิวต์ค่ะ ใสๆมาก อ๋อ ชุดนี้ก็สวย น่ารักอ่ะ แต่ชอบการแต่งหน้าของชุดนี้นะ สีแบบ แต่งตาหลายสีมาก เหมือนนกแก้ว น่ารัก งานปาร์ตี้ก็มี โอ้ เพลงแบบฟังสบายดีนะ ฟังได้เรื่อยๆอ่ะ อันนี้ก็แบบเด็กน้อยเลยอ่ะ น่ารักอ่ะ แต่ท่านี้ก็คือเสียพี่แทงหงายหลังมาก แต่นี่คือตาชอบมอง สักของพี่แทที่แขนนะ แบบทุกจุดอะ ดีสวย เออน่ารัก ดีอะเพลงแบบว่า
ฟังได้เรื่อยๆเลย แล้วก็ติดหูอยู่นะ ไม่ได้แบบว่า เอ๊ะอะไรอย่างเงี้ยคือปกติเพลง SM มักจะแบบว่าฟังครั้งแรกก็จะแบบเพลงอะไรวะอะไรเงี้ย แต่อันนี้ก็คือแบบดีอารมณ์คล้ายๆเพลง Happy กับเพลง Why ผสมกัน ดีอ่ะ อยากให้ออกเป็นอัลบั้ม SM ได้ยินไหมว่าอยากให้ออกเป็นอัลบั้ม รูปดีทุกรูปเลยอะ ออกเป็น photobook ก็ได้ โอเค ก็ ยังรอพี่แทแบบมีคอนเสิร์ตนะคะ อยากให้ มี Beyond Live คอนเสิร์ตบ้าง SM ได้ยินไหม ไม่ใช่ทำแต่วงผู้ชายอะวงผู้หญิงก็มี Red Velvet นี้ พี่แทก็มี เป็น Beyond Live ได้ไหมขอร้อง โอเค ก็รอบหน้านะคะจะ react เพลงอะไรของวงอะไรก็ต้องรอติดตามกันดูสำหรับนี้ 안녕.